ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1332 ถึง 1333 แนะนำตัว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ประตูขุนเขานั้นอยู่คู่กับปูชนียสถานนักปราชญ์มาหลายหมื่นปีแล้วทำไมจะต้องเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นในเวลานี้ เฉิงเล่เหยาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าฉันเองก็ไม่แน่ใจแต่เท่าที่ฉันได้ยินมาดูเหมือนรูปปั้นของนักปราชญ์คุยจะแตกเป็นเสี่ยงๆจางเซเวียนสับสนเมื่อได้ยินคำบอกเล่านั้น การแตกเป็นเสี่ยงๆของรูปปั้นนักปราชญ์คุยเกี่ยวอะไรกันกับการพังทลายของประตูขุนเขา อาจางเซเวียนขมวดคิ้ว พูดกันตามตรงเขาเองรู้สึกสำนึกในบุญคุณของนักปราชญ์คุยเป็นอย่างมากที่ช่วยให้เขาผ่านการทดสอบและวางแผนไว้ว่าจะกลับไปหาอีกฝ่ายหลังจากที่เขามีพละกำลังมากพอจะปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานแล้วแต่ใครจะคิดว่าเจตจำนงของอีกฝ่ายจะเสื่อมสูญไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ถึงเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาไปกับการหลับไหลแต่ถึงอย่างไรทุกชีวิตก็ย่อมมีจุดจบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกชีวิตมีอายุขัยแม้แต่ปรมาจารย์คงก็ไม่อาจหลุดรอดจากการกลืนกินของกาลเวลา แม้นักปราชญ์คุยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีอำนาจสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็มีขีดจำกัดสำหรับระยะเวลาของเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของเขาที่จะดำรงอยู่ได้หากเขายังคงหลับไหลก็อาจยังมีเวลามากกว่านี้แต่ทุกครั้งที่ตัวเลือกของหัวหน้าปูชนียสถานคนใหม่ปรากฏขึ้นเขาก็จะฟื้นตื่นจากการหลับไหลซึ่งนั่นเป็นการกลืนกินอายุขัยของเขาไปมาก จึงเหลือเวลาไม่นานก่อนที่เขาจะดับสูญไป ใช่เฉิงเล่เหยาพยักหน้าตอนนี้เจตจำนงของนักปราชญ์คุยเสื่อมสลายไปแล้วก็ยากที่หัวหน้าปูชนียสถานคนใหม่จะได้เข้ารับตำแหน่ง ยากที่หัวหน้าปูชนียสถานคนใหม่จะได้เข้ารับตำแหน่ง อ้อคุณคงยังไม่รู้เรื่องนี้ตามที่ร่ำลือกันมานักปราชญ์คุยไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะดูแลการทดสอบประตูขุนเขาทั้งหมดเท่านั้นที่สำคัญกว่าก็คือเขาเป็นผู้คัดเลือกหัวหน้าปูชนียสถานคนใหม่ด้วยอันที่จริงหัวหน้าปูชนียสถานทุกคนก็ผ่านการคัดเลือกจากเขาในเมื่อตอนนี้เจจำนงของเขาดับสูญไปแล้ว ก็ยากที่หัวหน้าปูชนียสถานคนใหม่จะได้รับอำนาจและความเชื่อถือมากพอที่จะเข้ารับตำแหน่ง ในฐานะอัจฉริยะตัวเต็งของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งเฉิงเล่อาเหยามีเส้นสายพอตัวซึ่งแม้เรื่องนี้ดูจะเป็นความลับสุดยอดของปูชนียสถานแต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเธอที่จะได้รู้จักแหล่งข่าว อาจารย์เซเวียนกำลังจะถามต่อก็พอดีกับที่ได้ยินเสียงดังมาจากใจกลางห้อง เมื่อหันหน้าไปก็เห็นว่าผู้ที่กำลังพูดอยู่คือปรมาจารย์เฟย ดูเหมือนพวกเราทุกคนจากโซนหัวกะทิจะมารวมกันอยู่ที่นี่แล้วอันดับแรกผมขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทุกคนที่ประสบความสำเร็จในการเข้าเป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์ผมจะรับหน้าที่ดูแลพวกคุณไปตลอด 2-3 ปีของการเรียนที่นี่ แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นผมอยากให้พวกคุณแต่ละคนแนะนำตัวก่อนทุกคนที่รวมกันอยู่ในที่นี้จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของคุณซึ่งจะได้พบหน้าค่าตากันอยู่บ่อยๆในปูชนียสถานนักปราชญ์จึงเป็นเรื่องดีที่พวกคุณจะได้ทำความคุ้นเคยกันโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เอาละคนแรกฟงสืออี้ จางเซเวียนหันไปมองด้วยความอยากรู้อยากจะเห็นหน้าของผู้ที่สอบเข้าได้เป็นอันดับหนึ่ง ฟงสืออี้ทำผลงานได้โดดเด่นกว่าพวกตระกูลจางด้วยวีรกรรมของเขาจึงไม่มีใครสงสัยว่าอีกฝ่ายจะต้องมีความสามารถมาก ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีอายุราว 20 กลางๆเดินออกมาเขามีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูธรรมดาสามัญไม่มีรังสีหรือความโดดเด่นปรากฏเป็นคนชนิดที่จะกลืนหายไปกับฝูงชนหากไม่ได้จับตามองไว้ให้ดี แต่ด้วยการประเมินจากดวงตาอย่างรู้ของจางเซเวียนเขาเห็นความน่าสะพรึงของการไหลเวียนพลังงานในร่างของฟงสืออี้มันเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังงานที่ไหลเชี่ยวอย่างน่าสะพรึงนี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังทำลายล้างได้ในชั่วพริบตาหากเขาอยากให้เป็น นักรบสุดยอดการควบคุมขั้นสูงเขาช่างไร้เทียมทานเสียจริงจางเซเวียนพยักหน้า นักรบคนหนึ่งจะต้องมีความปราดเปรื่องอย่างน่าทึ่งถึงจะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ในช่วงอายุ 20 กลางๆผมชื่อฟงสืออี ชายหนุ่มแนะนำตัวก่อนจะเงียบไป ด้วยการกระทำแบบนี้หากเป็นคนอื่นก็คงจะดูไม่เอาไหนแต่สำหรับฟงสืออี้ผู้ลึกลับทีท่าของเขากลับเพิ่มความน่าเกรงขามขึ้นไปอีก อันดับสองจางอยู่ประมาจารย์เฟยประกาศ เขามีรายละเอียดของนักเรียนทุกคนที่ได้เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์แต่หากใครไม่เต็มใจที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะพูดออกไปเช่นกัน เมื่อจบการประกาศชื่อชายหนุ่มอีกคนหนึ่งก็ก้าวออกมาและประสานมือ เขาดูจะอายุน้อยกว่าฟงสืออีแต่ความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้ไปกว่าอีกฝ่ายเลยดูเหมือนเขาสามารถจะสร้างพายุใหญ่ได้เพียงแค่ด้วยการโบกมือ ผมชื่อจางอยู่มาจากตระกูลจางหวังว่าพวกเราจะได้ทำงานร่วมกันและก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่พร้อมๆกันตรงกันข้ามกับความเย็นชาของฟงสืออี้จางอยู่พูดพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น เมื่อใช้ดวงตาอย่างรู้ตรวจสอบจางเซเวียนพบว่าไม่มีข้อบกพร่องใหญ่ๆในร่างกายพลังปราณหรือจิตวิญญาณของจางอยู่เลยทำให้พละกำลังของเขาน่าทึ่งมาก หากจะเปรียบเทียบกับทายาทคนอื่นๆของตระกูลจางที่เขารู้จักอย่างเช่นจางจิ้วเซี่ยวจางเฉียนหรือแม้แต่จางวินอเฟเริงก็ล้วนแต่ไม่ควรค่าแก่การพูดถึง หากสองคนนี้ก้าวเข้าสู่การดวลแม้วรยุทธ์ของจางอยู่จะเป็นแค่นักรบสุดยอดการควบคุมขั้นสูงแต่จางเซเวียนก็ยังไม่แน่ใจว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกฝ่ายในของตระกูลจางสายเลือดของจางอยู่แข็งแกร่งกว่าจางเฉียนเมื่อประกอบกับเทคนิคการต่อสู้อันล้ำลึกและวิธีการอันทรงพลังที่เขาได้ร่ำเรียนจากตระกูลจางจางอยู่จึงมีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับนักรบที่มีวรยุทธ์สูงกว่าเขาหลายขั้น หลังจากจางอยู่ก็เป็นหยวนไห่ชิงไปชิงชวน จางเซเวียนประเมินทุกคนอย่างถี่ถ้วนแม้จะพบว่าไม่มีใครเทียบชั้นกับฟงสืออี้และจางอยู่ได้เลยแต่คนเหล่านั้นก็ยังทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นอยู่ลึกๆไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมตระกูลและกลุ่มอำนาจเหล่านี้ถึงรักษาความเป็นหนึ่งในทวีปแห่งปรมาจารย์มาได้ตลอดระยะเวลาหลายปี พวกเขามีวิธีการที่น่าทึ่งในการฝึกฝนวรยุทธ์ให้กับเหล่าทายาทนุ่นหลัง เมื่อดูแล้วคนเดียวที่พอจะพูดได้ว่ามาจากภูมิหลังธรรมดาสามัญในบรรดานักเรียน50คนของโซนหัวกะทินั้นก็ดูจะมีเขาเพียงคนเดียว ดูเหมือนทวีปแห่งปรมาจารย์จะคล้ายคลึงกับโลกเก่าของเราเพราะความแตกต่างในการเลี้ยงดูและทรัพยากรที่แต่ละคนได้รับผู้ที่มีอำนาจก็เติบโตขึ้นอย่างทรงพลังขณะที่ผู้ด้อยก็ยังคงอ่อนแอต่อไป ช่องว่างเหล่านี้มีแต่จะกว้างขึ้นตามระยะเวลาที่ผันผ่าน จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ กลุ่มอำนาจและตระกูลที่แข็งแกร่งมีปรมาจารย์ระดับสูง อีกทั้งทรัพยากรชั้นเลิศทำให้พวกเขาบ่มเพาะเลี้ยงดูเหล่าทายาทได้ดีตั้งแต่ต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลธรรมดาสามัญจะทำได้ ส่วนผู้ที่เดินมาทีละก้าวขึ้นจากสถานที่เล็กๆอย่างอาณาจักรเทียนเซเวียนจนมาจนถึงจุดนี้กรณีแบบนี้เรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อนหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการกระทำของจางเซเวียนนั้นเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ในหมู่ปาฏิหาริย์เลยทีเดียว ไม่แปลกใจที่ใครๆพากันเหมาว่าเขาเป็นทายาทของตระกูลจาง ใช้เวลาไม่นานนักเรียน49คนแรกก็แนะนำตัวเสร็จ คนสุดท้ายจางเซเวียน ทันทีที่พูดชื่อนั้นจบสายตาทุกคู่ในห้องก็หันมามองจางเซเวียน แม้จะไม่ได้มาจากตระกูลจางแต่จางเซเวียนก็เล่นงานทั้งจางเฉียนและจางวินอเฟเริงได้สำเร็จ ภาพนั้นยังคงติดตาและสร้างความประทับใจลึกๆให้กับพวกเขา จางเซเวียนแนะนำตัวพร้อมกับยิ้มให้ผมชื่อจางเซเวียนมาจากจักรวรรดิชิงหยวน เขามาจากจักรวรรดิชิงหยวนจริงๆขนาดมาจากที่ไกลปืนเที่ยงแบบนั้นยังกล้าต่อสู้กับตระกูลจางช่างบ้าดีเดือดจริงๆแต่คุณไม่คิดบ้างหรือว่ามันแปลกที่เขาเอาชนะจางวินอเฟเริงได้ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในอันดับที่50บางทีเขาอาจจะเป็นลูกศิษย์อย่างลับๆของปรมาจารย์ระดับ9ดาวคนไหนสักคนหนึ่งของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็ได้ เมื่อได้ยินการแนะนำตัวของจางเซเวียนฝูงชนก็เริ่มซุบซิบและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ถ้าจางเซเวียนมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดของกลุ่มอำนาจไหนและจากข้อเท็จจริงที่เขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับตระกูลจางได้โดยปราศจากความหวาดกลัวก็คงไม่มีใครในห้องนั้นที่คิดว่าเขาจะเป็นคนเรียบง่ายอย่างที่แนะนำตัวไป เอาละในเมื่อพวกคุณแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วผมก็จะขอพูดถึงกฎเกณฑ์พื้นฐานบางส่วนของปูชนียสถานที่คุณจะต้องทำตามรวมทั้งอีกหลายเรื่องที่คุณจะต้องคำนึงถึงขณะที่เลือกอาจารย์ของตัวเองปรมาจารย์เฟยพูดยิ้มยิ้ม สำหรับกฎเกณฑ์ต่างๆทุกอย่างมีอธิบายไว้ในตราสัญลักษณ์ประจำตัวของพวกคุณแล้วผมจะไม่ขอเสียเวลาด้วยการพูดถึงรายละเอียดแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนพวกคุณ ในฐานะนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์พวกคุณสามารถดวลกันเองได้แต่จะต้องไม่มีความพยายามในการหมายเอาชีวิตของอีกฝ่ายหากพวกคุณมีความขัดแย้งที่ไม่อาจไกล่เกลี่ยได้จะต้องร้องขอการเผชิญหน้าระหว่างปรมาจารย์จากพวกเราเมื่อมีผู้อาวุโส3คนยอมรับคำร้องแล้วคุณถึงจะเข้าสู่การดวลแบบชี้เป็นชี้ตายได้ในส่วนข้อกำหนดของการดวลแบบชี้เป็นชี้ตายนั้นผู้ที่พ่ายแพ้ในการเผชิญหน้าระหว่างปรมาจารย์จะต้องไม่พยายามทำการแก้แค้นใดๆจางเซเวียนพยักหน้าเมื่อได้ยิน อันที่จริงกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็เหมือนกันกับที่สถาบันปรมาจารย์หงหยวน ไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์หรือไม่ในเมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็ย่อมเกิดความขัดแย้งได้แม้แต่ผู้ที่ปราดเปรื่องและเข้าใจโลกมากที่สุดก็ยังไม่ใช่ข้อยกเว้น ต่อให้ปรมาจารย์คงก็ยังสูญเสียความมีเหตุมีผลมีอารมณ์โกรธและอารมณ์เสียใจได้ ความขัดแย้งจะต้องได้รับการแก้ไขในเวลาที่เหมาะสมไม่อย่างนั้นมันก็จะรุนแรงขึ้นและบานปลายไปเรื่อยๆนี่คือเหตุผลที่องค์กรส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสถาบันปรมาจารย์หรือปูชนียสถานนักปราชญ์จะต้องมีการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างเป็นระบบไม่อย่างนั้นหากแต่ละคนได้รับอนุญาตให้ชำระความแค้นและความโกรธเคืองกันเองก็จะนำไปสู่การกระทำที่เลวร้ายไปกว่าเดิม ในส่วนของการเลือกอาจารย์นั้นผมมีคำแนะนำง่ายๆเพียงข้อเดียวให้พวกคุณคือเลือกอาจารย์ที่เหมาะสมกับพละกำลังของตัวคุณเอง ข้อเท็จจริงที่ว่าคุณสามารถก้าวขึ้นมาเหนือผู้เข้าแข่งขันอีก 10,000 ได้นั้นหมายความว่าคุณมีความปราดเปรื่องและทักษะที่เหนือชั้นอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงหวังว่าคุณจะสามารถขัดเกลาความแข็งแกร่งและทักษะของคุณให้ได้จนถึงขีดสุดของตัวเอง จากนั้นปรมาจารย์เฟียวก็เริ่มแนะนำปรมาจารย์ผู้เก่งกาจและผู้เชี่ยวชาญในอาชีพอื่นๆที่มีความปราดเปรื่องเป็นพิเศษที่อยู่ในสังกัดของปูชนียสถานนักปราชญ์ เมื่อได้ยินคำแนะนำนั้นจางเซเวียนก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างไม่สนใจ เพราะหอสมุดเทียบฟ้าเก่งกาจะกว่าอาจารย์คนนั้นทั้งนั้นหัวข้อนี้จึงไม่สำคัญอะไรกับเขาเลย เทพธิดาเล่เหยาคุณยังมีหยดน้ำทิพย์เหมันที่คุณเคยให้ผมก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมขอซื้อจากคุณได้ไหม ตามที่ซุนฉางบอกดูเหมือนการที่เขาจะได้หินวิเศษขั้นสูงสุดมาโดยไม่เข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในนั้นเป็นเรื่องยากและทางเลือกอื่นก็ดูจะมีปัญหาดังนั้นเมื่อเห็นเฉิงเล่เหยาเขาก็พลันนึกได้ถึงหยดน้ำทิพย์เหมันที่เคยได้ดื่มก่อนหน้านี้และมันก็มีผลดีกับเขามากทำให้ยกระดับวรยุทธ์ได้อย่างรวดเร็ว ฉันมีหยดน้ำทิพย์เหมันอยู่แต่ตั้งใจว่าจะใช้มันเพื่อการฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นสุดยอดการควบคุมเฉิงเล่เหยาตอบอย่างลังเล ชายหนุ่มเป็นผู้มีพระคุณของเธอเช่นเดียวกับที่เป็นอาจารย์ของหัวหน้าน้อยภายใต้สถานการณ์ปกติเธอคงจะไม่ปฏิเสธคำขอร้องใดที่เขาเอ่ยปากแต่เธอต้องการหยดน้ำทิพย์เหมันเพื่อการฝ่าด่านวรยุทธ์จริงๆจึงไม่สะดวกใจที่จะมอบให้ ส่วนจางเซเวียนก็ตาโตเมื่อได้ยินคำนั้นถ้าผมช่วยให้คุณฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นสุดยอดการควบคุมได้โดยไม่ต้องใช้หยดน้ำทิพย์เหมันคุณจะยอมขายให้ผมหรือเปล่า ถ้าคุณช่วยฉันฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ฉันจะมอบหยดน้ำทิพย์เหมันให้คุณเลยเฉิงเล่อเหยาตอบ ตอนที่ 1333 ให้คำชี้แนะเฉิงเล่อเหยา ไม่มีทรัพย์สมบัติใดล้ำค่าไปกว่าการยกระดับวรยุทธ์ถ้าจางเซเวียนช่วยเธอให้ฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นสุดยอดการควบคุมได้ต่อให้เธอต้องมอบหยดน้ำทิพย์เหมันให้อีกฝ่ายก็ยังถือว่าเธอได้กำไร ดีเลยจางเซเวียนยิ้มอย่างดีใจ เขากำลังจะบอกให้เฉิงเล่อเหยาออกหมัดพื้นฐานเพื่อที่จะได้ให้คำชี้แนะก็พอดีกับที่ได้ยินเสียงเรียกพี่จาง จางเซเวียนหันกลับไปและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ห่างนัก จางจัวจางเซเวียนขมวดคิ้ว อีกฝ่ายเป็นลูกพี่ลูกน้องของจางวินอเฟเริงได้อันดับที่31ในการสอบเข้า อย่างที่ผมพูดเมื่อวานผมอยากจะทดสอบพละกำลังของพี่จางในเมื่อตอนนี้เป็นเวลาสำหรับการพูดคุยทำความรู้จักกันอย่างอิสระผมก็อยากจะขอเชิญคุณเข้าสู่การดวลจางจัวประสานมือด้วยความเคารพ เขาไม่มีทีท่าของความหยิ่งผยองแม้จะมีสถานภาพเป็นถึงทายาทของตระกูลจาง เวลาสำหรับการพูดคุยทำความรู้จักกันอย่างอิสระจางเซเวียนมองไปรอบๆและเห็นว่าขณะที่เขากำลังพูดกับเฉิงเล่อเหยาประมาจารย์เฟยได้หยุดพูดแล้วเพื่อปล่อยให้นักเรียนได้ทำความคุ้นเคยกัน ในฐานะอัจฉริยะของปูชนียสถานนักปราชญ์คำพูดของพวกเขาไม่ได้ผ่านทางถ้อยคำเท่านั้นแต่ยังผ่านทางการแสดงความสามารถด้วยดังนั้นจึงมีนักเรียนจำนวนหนึ่งออกมาดวลกัน อาจารย์เซเวียนขมวดคิ้ว อันที่จริงการท้าทายของจางจัวไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาเลยต่อให้อีกฝ่ายอยู่ในอันดับที่31แต่ก็ไม่ใช่เรื่องลำบากที่จางเซเวียนจะเอาชนะ แต่ว่า เขาได้ใช้พลังปราณไปหมดแล้วหลังจากสำแดงเคล็ดวิชาดาบฟาดฟันทะเลถึง2ครั้งในทางเดินหุ่นและถึงแม้เขาจะได้พละกำลังกลับคืนมาบางส่วนแต่ก็ยังไม่อยู่ในสภาพที่จะต่อสู้กับนักรบระดับของจางจัวได้ อะไรกันพี่จางไม่เต็มใจจะเผชิญหน้ากับผมในการดวลหรือจางจัวรีตาอย่างนึกสนุก เมื่อวันนี้มีนักเรียนใหม่มากมายเฝ้าดูอยู่ในจัตุรัสคงจะเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงหากทายาทของตระกูลจางยังคงเซ้าซี้จางเซเวียนไม่หยุด แต่วันนี้นักเรียนทุกคนของโซนหัวกะทิมันรวมตัวกันจึงเป็นโอกาสดีที่จะได้กลบเสียงซุบซิบของทุกคนเสียเขาตั้งใจจะสั่งสอนอีกฝ่ายให้รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมาทำให้ตระกูลจางขุ่นเคืองได้ มันเป็นแค่การดวลทำไมผมถึงจะไม่เต็มใจเผชิญหน้ากับคุณล่ะผมแค่กลัวว่าจะบังคับพละกำลังของตัวเองไม่อยู่และพลั้งมือทำให้คุณพิการคงจะน่าเสียดายหากเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นและทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างพวกเราที่อยู่ในโซนหัวกะทิจางเซเวียนตอบอย่างสุขุม ถึงเขาจะใช้พลังปราณไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีวิธีการอีกมากมายที่จะรับมือกับนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นต้น อย่างแย่ที่สุดก็แค่ปล่อยตัวโคลนออกมาเล่นงานอีกฝ่าย ว่าแต่หมอนั่นก็ออกจะก้าวร้าวและควบคุมยากคงจะน่าอับอายไม่น้อยหากพลั้งมือทำให้จางจั่วได้รับบาดเจ็บสาหัส คุณจางจั่วหน้าดำคร่ำเครียดเขาคำรามขณะโบกมือและพูดว่าในเมื่อคุณเต็มใจรับคำท้าของผมก็เริ่มเลยเถอะ หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับแล้วเดินไปยังใจกลางห้อง เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วสินะจางเซเวียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ขณะลุกขึ้นและเดินตามไปแต่หลังจากก้าวไปได้เพียงก้าวเดียวเฉิงเล่อเหยาก็ทนันเข้ามาขวางไว้ ปรมาจารย์จางคุณใช้พลังปราณของคุณหมดแล้วไม่ใช่หรือเฉิงเล่อเหยาส่งโทรจิตถาม คุณรู้ได้อย่างไรจางเซเวียนชะงักไปเล็กน้อย เขาไม่ได้บอกอีกฝ่ายถึงเรื่องที่พลังปราณของเขาเหือดแห้งไปแล้วและไม่คิดว่าได้แสดงทีท่าที่บ่งบอกถึงสภาวะนั้นด้วยจึงอดประหลาดใจไม่ได้ที่เฉิงเล่อเหยามองเห็น ชีพจรของคุณเปิดกว้างตอนที่คุณกำลังพูดอยู่เมื่อครู่นี้มันซึมซับเอาพลังจิตวิญญาณโดยรอบเข้าไปอย่างรีบร้อนเพื่อฟื้นฟูพลังปราณของคุณเพียงแค่มองก็ชัดเจนแล้วว่าคุณกำลังเดือดร้อนจากการใช้พลังปราณเกินขนาดเฉิงเล่อเหยาอธิบาย แล้วคุณจะสู้กับคนอื่นได้อย่างไรในสภาวะนี้ทำไมไม่ให้ฉันช่วยคุณปฏิเสธการต่อสู้เสียละถึงเขาจะมาจากตระกูลจางเขาก็คงจะเห็นแก่ฉันบ้างแหละ ถึงที่สุดแล้วหลักฐานของนักรบก็อยู่ที่พลังปราณต้องยอมรับว่านักรบในระดับเดียวกับพวกเขาสามารถดึงเอาพละกำลังออกจากร่างกายและจิตวิญญาณต้นกำเนิดมาใช้ได้ แต่หากต้องต่อสู้โดยปราศจากพลังปราณก็ไม่ต่างอะไรกับเสือร้ายที่ออกล่าเหยื่อโดยปราศจากเขี้ยวเล็บ จางเซเวียนส่ายหน้าผมจะต้องเสื่อมเสียเกียรติและชื่อเสียงหากปฏิเสธคำท้าดวลของเขา พูดกันตามตรงเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนั้นมากนัก แต่ในเมื่ออีกฝ่ายมาจากตระกูลจางและมายั่วยุเขาก่อนก็คงจะน่าเสียดายหากปล่อยให้โอกาสล้ำค่าที่จะได้จัดการซ้อมอีกฝ่ายให้น่วมต้องหลุดมือไป แต่ในสภาวะแบบนี้นะคุณสู้กับเขาไม่ได้หรอกเฉิงเล่อเหยาอุทาน เธอไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษใดๆกับชายหนุ่มแต่เป็นเพราะจางเซเวียนเป็นอาจารย์ของหัวหน้าน้อยเธอจึงไม่อาจปล่อยให้เกิดอันตรายกับเขาได้ และหากหัวหน้าน้อยเอาเรื่องขึ้นมาก็ไม่มีทางที่เธอจะแบกความรับผิดชอบนี้ไหว อาจารย์เซเวียนขมวดคิ้วเขารู้ดีว่ามีวิธีการอื่นที่จะแก้ปัญหานี้และกำลังวางแผนที่จะหาโอกาสหลบหลีกไปสักครู่เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่แล้วความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาเขาถามว่าเทพธิดาเล่อเหยาทำไมคุณไม่ดวลแทนผมล่ะ คุณต้องการให้ฉันแทนที่คุณหรือเฉิงเล่อเหยาถึงกับผงะก่อนจะรีบส่ายหัวเหตุผลที่ฉันเข้าสู่โซนหัวกะทิได้ก็เพราะศาสตร์ลับ ส่วนประสิทธิภาพการต่อสู้ของฉันยังอ่อนด้อยนักเมื่อเปรียบเทียบกับสมาชิกส่วนใหญ่ในโซนหัวกะทิฉันเกรงว่าจะสู้กับจางจั่วไม่ได้ เธอเป็นแค่นักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดเท่านั้นในสายตาของคนอื่นเธออาจดูเหมือนเป็นอัจฉริยะผู้น่าทึ่งแต่หากเปรียบเทียบกับจางจั่วเธอก็ยังอ่อนด้อยกว่าเขา หากทั้งคู่ต้องปะทะกันคนที่จะแพ้ย่อมเป็นเธออย่างแน่นอน ใครบอกว่าคุณไม่มีโอกาสเอาชนะจางจัวจางเซเวียนแต่ไหลเฉิงเล่อเหยาเพื่อให้ความมั่นใจก่อนจะเดินไปหาจางจัวน้องจางผมอยากรับคำท้าของคุณแต่ผมกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตของวรยุทธ์จึงไม่สะดวกนักที่จะสู้กับคุณในตอนนี้ผมขอให้เทพธิดาเล่อเหยาดวลแทนผมและผมจะให้คำชี้แนะเธออยู่ข้างๆถ้าคุณเอาชนะเธอได้ก็จะถือว่าผมแพ้ ช่วงวิกฤตของวรยุทธ์จางจัวคำราม เห็นชัดว่าอีกฝ่ายตั้งใจหาข้ออ้างส่งๆเพื่อจะปฏิเสธคำท้าดวลของเขา คุณเพิ่งฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบการละทิ้งช่องว่างต่อหน้าพวกเราทุกคนเมื่อวานนี้เองนี่คุณจะบอกว่าวันนี้คุณก็ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อีกอย่างนั้นหรือ ต่อให้อยากหาข้อแก้ตัวก็ควรจะหาอะไรที่สมเหตุสมผลกว่านี้หน่อย ถ้าคุณคิดว่าจะปฏิเสธคำท้าดวลของผมด้วยข้ออ้างแบบนี้ล่ะก็ฝันไปเถอะ เมื่อวันก่อนเขาได้สอบถามจางเฉียนกับจางวินอเฟเริงเรื่องความขัดแย้งที่พวกเขามีกับจางเซเวียนและดูเหมือนว่าทุกสิ่งจะเริ่มต้นจากเฉิงเล่อเหยาคนนี้ในเมื่อเธอตั้งใจจะยืนหยัดแทนจางเซเวียนเขาก็ไม่เดือดร้อนที่จะสั่งสอนบทเรียนให้เธอสักหน่อย จางจัวรู้ดีว่าสาวน้อยอ่อนแอกว่าเขามากและหากปะทะกันจริงๆเขาคงเอาชนะเธอได้อย่างง่ายดายภายใน3กระบวนท่า เทพธิดาเล่อเหยาคุณแน่ใจหรือว่าจะดวลแทนเขาจางจัวส่งสายตาเย็นเยียบใส่เฉิงเล่อเหยา ฉันเฉิงเล่อเหยาเลิกคิ้ว เธอตั้งใจจะหว่านล้อมจางเซเวียนให้ยกเลิกการดวลแต่ใครจะไปคิดว่าลงท้ายต้องถูกกอลากเข้าสู่การดวลแทนเสียนี่ แต่ในเมื่อทั้งคู่พูดกันเสียงดังขนาดนี้ทุกคนต่างก็หันมามองถึงจุดนี้จึงสายไปแล้วที่จะถอย ใช่ถ้าคุณอยากดวลกับปรมาจารย์จางต้องผ่านฉันไปก่อนเฉิงเล่อเหยาตอบอย่างเย็นชา เยี่ยมเลยขอผมดูหน่อยว่าศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งของคุณนั้นทรงพลังแค่ไหนจางจั่วคำรามจากนั้นร่างของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว เขางอนิ้วเป็นรูปถ้วยขณะที่ปล่อยพลังอย่างหนักหน่วงเข้าใส่เฉิงเล่อเหยา เทคนิคนี้ไม่ใช่เทคนิคการต่อสู้มันดูตรงไปตรงมาอย่างน่าทึ่งทันทีที่พลังฝ่ามือของเขาถูกปล่อยออกมาพื้นที่โดยรอบก็กลายเป็นฉนวนในทันทีผลักดันให้เฉิงเล่อเหยาต้องเผชิญหน้ากับเขาโดยตรง เฉิงเล่อเหยารีตาด้วยความตื่นตระหนกเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนั้น ด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอในตอนนี้เธอรับมือได้เฉพาะกับจางเฉียนถ้าเป็นจางวินอเฟเริงก็คงจะมีปัญหาส่วนจางจัวซึ่งแข็งแกร่งกว่านั้นไม่ต้องพูดถึง วินาทีที่พลังฝ่ามือของจางจัวถูกปล่อยออกมาเธอรู้สึกเหมือนพลังปราณของตัวเองไหลเอื่อยแม้จะพยายามรวบรวมพละกำลังทั้งหมดเพื่อตอบโต้ก็ยังไม่อาจรับมือการโจมตีของจางจัวได้ ขยับไปทางซ้ายครึ่งก้าวและจิ้มนิ้วของคุณตรงไปทางขวาทำให้เหมือนดาบ ขณะที่เฉิงเล่อเหยากำลังจนปัญญาเสียงของจางเซเวียนก็ดังเข้าหู เราคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ เมื่อเห็นว่าไม่มีหนทางที่ดีกว่านี้เธอจึงขยับไปทางซ้ายครึ่งก้าวและจิ้มนิ้วตรงไป ฟึบ การเคลื่อนไหวของเธอแผ่วเบาแต่ทำให้พลังฝ่ามือของจางจั่วนั้นพลาดตัวเธอไปและเกิดเสียงระเบิดดังลั่นในเวลาเดียวกันนิ้วของเธอก็ตรงเข้าสู่จุดอ่อนในการโจมตีของจางจั่วทำให้เขาเสียกระบวนไปทันที นี่คงเป็นเรื่องบังเอิญจางจั่วคิดขณะที่รีบถอนมือกลับและถอยไปหนึ่งก้าว มือซ้ายดาบข้ามทะเลมือขวามังกรผงาดป่าจางเซเวียนสั่งการต่อไป ขณะที่เฉิงเล่อเหยากำลังหมดหวังถึงขีดสุดก็พบว่าตัวเองสามารถป้องกันการโจมตีของจางจั่วได้โดยทำตามคำสั่งของจางเซเวียนในตอนนั้นความมั่นใจของเธอก็กลับคืนมาเธอสำแดงกระบวนท่าตามคำแนะนำของอีกฝ่ายอย่างไม่ลังเลโดยใช้เพลงดาบในมือซ้ายและพลังฝ่ามือจากมือขวา ในแง่ของความแข็งแกร่งเธอยังห่างไกลจากจางจั่วมากแต่ด้วยการสำแดงสองกระบวนท่าพร้อมกันก็สามารถปัดป้องการโจมตีอีกฝ่ายได้ทำให้จางจั่วต้องกลับไปอยู่ในตำแหน่งตั้งรับ จางจั่วเองก็รู้ตัวว่าแรงโน้มถ่วงจากการโจมตีนั้นสะท้อนกลับมาอยู่ที่เขาและความพยายามในการโจมตีก็มีแต่จะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องถอย จัดการสามทางเดินพลังหยางจางเซเวียนสั่งการ เฉิงเล่อเหยาสลับเท้าของเธอและในเวลาเดียวกันนิ้วของเธอก็เคาะไปข้างหน้าทำเหมือนกับจะวาดรูปสามเหลี่ยมกลางอากาศเพื่อดึงพลังปราณออกจากสามทางเดินพลังหยางของอีกฝ่าย กระบวนท่านี้ไม่ได้ล้ำลึกอะไรมากมายแต่เหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้มันช่วยปิดการไหลเวียนของพลังปราณที่จางจั่วกำลังจะสำแดงกระบวนท่าต่อไปโดยบังเอิญทำให้เขาแน่นหน้าอกจนต้องกระอักเลือดออกมา มีบางอย่างแปลกๆที่นี่จางจั่วคิดขณะที่กระโดดถอยหลังไปอย่างหวาดระแวง จางจั่วจะทำอะไรน่า กระบวนท่าของเฉิงเล่อเหยานั้นดูจะรับมือได้ง่ายมากทำไมเขาถึงไม่ปัดป้องออกไปเอาแต่ถอยอยู่นั่น รับมือได้ง่ายมากหรือคุณพูดจริงๆหรือเปล่าดูนิ้วของเฉิงเล่อเหยาสิถ้าจางจั่วพยายามตอบโต้ละก็จุดชีพจรซือไห่จะต้องได้รับความกระทบกระเทือนถ้าเขาพุ่งเข้าใส่จุดชีพจรจือหยางจะต้องถูกเตะถ้าเขาคิดจะหลบไปทางซ้ายจุดชีพจรหวยไหก็จะถูกไหล่ของเธอกระแทก ถ้าคิดจะหลบไปทางขวาก็จะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่หนักหน่วงกว่าเดิมอีกในสถานการณ์แบบนี้น่าไม่มีทางเลือกหรอกนอกจากจะต้องถอย การต่อสู้ระหว่างทั้งสองดึงดูดความสนใจของทุกคนตอนแรกฝูงชนต่างไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสีหน้าที่บ่งบอกถึงความไม่อยากเชื่อก็ค่อยๆปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา ในฐานะทายาทตระกูลจางพวกเขารู้จักภูมิหลังของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีภายใต้สถานการณ์ทั่วไปเฉิงเล่อเหยาไม่มีทางต้านทานได้เกิน3กระบวนท่าแต่ตอนนี้เธอกลับต้อนเขาให้จนมุมจนถึงขนาดที่เขาไม่อาจตอบโต้ คำชี้แนะของจางเซเวียนไร้เทียมทานขนาดนั้นเชียวหรือ น่าสนใจมากจังอยู่ที่ยืนพิงโต๊ะเฝ้าดูการดวลด้วยในตาที่แสดงความตื่นเต้น ในตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจการดวลมากนัก แต่เมื่อเห็นภาพนั้นก็ไม่อาจละสายตาได้ การที่ผู้อ่อนแอมีชัยเหนือผู้ที่แข็งแกร่งกว่าแปลว่าผู้ที่อ่อนแอสามารถควบคุมกระแสของการต่อสู้ได้อย่างเหมาะสมและรับมือกับเทคนิคใดๆก็ตามที่ถูกส่งมาได้อย่างตรงจุดพูดตามตรงออกจะยากสำหรับเขาที่จะเชื่อว่าจางเซเวียนสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ให้เฉิงเล่อเหยาได้มากขนาดนี้ด้วยคำชี้แนะของตัวเอง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง